EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับฟังกันตาเมือนธมระอุเขมรเดินมาด่าทหารไทยถึงหน้าฐานไม่อายฟ้าอายดินเขมรยื่นหลักฐานปลอมให้กับเลขา UN โจมตีไทยละเมิดสิทธิมนุษย์คูเลตใหม่เขมรพร้อมปะทะแล้วจับตาหลังประชุม JBC คนไทยรอดูเขมรจะไปสุดที่ตรงไหนอวดเก่งจะไม่ใช้สินค้าไทยแต่กักตุนอาหารไทยเต็มหน้าแนวคดีพลิกเปลี่ยนชื่อปั๊มน้ำมันทั้งประเทศแต่กลัวขายไม่ออกถูกหลอกเปลี่ยนชื่อไป 35 แห่งแต่เพียงเท่านั้นรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังข่าวสารครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟหน่อยนะครับตอนนี้เองการเมืองไทยก็กำลังฝุ่นตลบนะครับก็เป็นเรื่องราวของการเมืองไปแต่สิ่งหนึ่งที่ผมขอพูดในฐานะของการเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งเคยรับใช้ชาติมาแล้วกับการไปลาดตระเวนอยู่สุไหงปาดีและทองผาภูมิตอนนั้นเองผมสังกัดอยู่ที่ร.19,200 กองพลทหารราบที่ 9 ค่ายสุรศรีนะฮะท่านผู้ชมครับในปี 2549 ซึ่งก็ได้มีโอกาสนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งในการไปร่วมแสดงหนังพระนเรศวรถึง2ภาคซึ่งได้มีโอกาสร่วมเฟรมกับบิ๊กต๊อดกับบิ๊กเบิร์ดอยู่หลายฉากนั่นคือสิ่งที่ผมภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตผมแล้วในการรับใช้ชาตินะฮะท่านผู้ชมซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่ลืมเลือนนะครับเพราะว่ามันเป็นความทรงจำที่ผมภาคภูมิใจที่สุดซึ่งมันไม่แปลกเลยที่ผมเองจะกระโดดมาทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของการปะทะกันที่ชายแดนไทยกัมพูชาทั้งๆที่เองผมก็เป็นนักข่าวกีฬาทำข่าวทีมชาติมาหลายปีท่านผู้ชมครับผมได้บอกกล่าวผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบอกว่าพี่ผมขอพักเรื่องราวของกีฬาไว้ก่อนนะผมขอมาช่วยชาติก่อนเพราะหลังจากกระสุน BM21 มันมาตกใส่ปั๊มน้ำมันมีชาวศรีสะเกษเสียชีวิตไปถึง8คนหลายคนเป็นเด็กอายุยังน้อยในฐานะที่ผมเป็นคนศรีสะเกษผมก็อยู่นิ่งไม่ได้ครับผมก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้คือการใช้ช่องของผมกระจายข่าวสารให้กับทางกองทัพในช่วงแรกก็ต้องบอกว่าชลมุนมากเพราะชาวบ้านตื่นตระหนกไม่รู้จะฟังข่าวสารจากทางไหนหลังจากมีการอพยพใหญ่กันนับแสนหนีตายกันเข้ามาในเขตอพยพนั่นเป็นที่มาทำไมผมถึงมาทำข่าวในเรื่องของการปะทะตามเขตแนวชายแดนตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมจนถึงปัจจุบันผมยังไม่หยุดแม้แต่วันเดียวซึ่งจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้สิ่งหนึ่งเลยที่มันเป็นบทเรียนและทำให้เราเข้าใจว่าผู้ที่มีอำนาจรับผิดชอบบ้านเมืองไม่ควรที่จะเอาความขัดแย้งส่วนตัวทำให้ประชาชนคนไทยต้องล้มตายและผมขอวอนจากผู้มีอำนาจรายใหม่ที่กำลังจะรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีผมขอใช้สิทธิ์ด้วยความเป็นประชาชนหนึ่งคนขออนุญาตบอกกล่าวให้ท่านจงรับผิดชอบหน้าที่ในการเข้ามารับอำนาจดูแลประชาชนและใช้อำนาจนั้นไปในทางที่ถูกต้องควรที่จะเห็นผลประโยชน์ชาติมาก่อนผลประโยชน์ส่วนตนควรเล็งเห็นชีวิตปากท้องประชาชนเป็นสิ่งที่สำคัญด้วยฐานะของคนไทยคนหนึ่งครับใช้โอกาสนี้ขอบอกกล่าวด้วยกันไปฟังข่าวกันดีกว่าท่านผู้ชมครับผมขอเริ่มจากประเด็นแรกนะครับเขมรสร้างเรื่องส่งหลักฐานเท็จให้กับ UN มึนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับมึนแบบทะลุโลกท่านผู้ชมสำหรับเขมรเนี่ย ล่าสุดเลยครับในวันพุธที่ 27 สิงหาคมปี 2568 ที่ผ่านมานะครับไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะนายแก้วเจียเอกอัครราชทูตและผู้แทนถาวรกัมพูชาประจำสหประชาชาติครับได้กล่าวแสดงจุดยืนของกัมพูชาให้กับนายกูเตเรสเนี่ยได้รับฟังรวมถึงเอกสารในการชี้แจงด้วยนะครับนายแก้วเนี่ยยืนยันว่ากัมพูชาเคารพข้อตกลงการหยุดยิงอย่างเคร่งครัดและกัมพูชาใช้ความอดทนอดกลั้นแม้จะถูกทหารไทยกระทำละเมิดใส่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าพูดอย่างหน้าตาเฉยท่านผู้ชมครับตามแถลงการของคณะผู้แทนนายแก้วยังได้แสดงความกังวลต่อการยั่วยุของไทยซึ่งรวมถึงการติดตั้งลวดหนามตัดผ่านหมู่บ้านของกัมพูชาการขับไล่พลเรือนออกจากบ้านเรือนที่อาศัยอยู่อย่างยาวนานและทำลายทรัพย์สินของกัมพูชาเอกอัครราชทูตของเขมรท่านผู้ชมครับได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาในเรื่องของการวางทุ่นระเบิดใหม่โดยยืนยันว่าวัตถุระเบิดดังกล่าวเป็นระเบิดตกค้างจากสงครามกลางเมืองนอกจากนี้ทางฝั่งของเขมรครับยังได้ยื่นหลักฐานจากศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดของไอ้เฮงรัตนาผู้อำนวยการ CMAC ที่แยกแยะทุ่นระเบิดเก่าและทุ่นระเบิดใหม่ตลอดจนภาพถ่ายของทหารไทยที่กำลังติดตั้งรั้วลวดหนามให้กับทาง UN ได้พิจารณาด้วยนะครับต้องบอกว่าหน้าหงายท่านผู้ชมหงายไม่เป็นท่าเลยท่านผู้ชมครับสำหรับเอกอัครราชทูตของเขมรนะครับก็ต้องบอกว่าฆ่าตัวเองแท้ๆสำหรับเขมรนะฮะในระดับนานาชาติเนี่ยการเอาข้อมูลเท็จเนี่ยนะครับไปแจ้งในระดับ UN เนี่ยฆ่าตัวเองทางอ้อมเลยนะผมจะบอกให้นะครับเพราะว่ามันเป็นความน่าเชื่อถือที่นานาชาติเห็นนะครับก็นึกว่าจะโง่แต่ทหารโอ้นี่มันโง่ยันทูตเลยนี่วะเนี่ยเพราะหลังจากนั้นเองไทยของเรางัดหลักฐานเด็ดออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่เราเก็บได้ที่ภูมะเขือนะครับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นของใหม่มีภาพถ่ายที่เขมรเองหิ้วกระเตงกระเทงนะครับระเบิด PMN2 เป็นพวงๆเนี่ยท่านผู้ชมครับไปให้กับทาง UN ได้ดูฮะคิดเอาแล้วกันว่ามันจะอยู่ใน UN ได้ไหมสำหรับทางฝั่งของเขมรเนี่ยท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกอ่ะมันไม่โง่ไม่ใช่เขมรจริงๆซึ่งมันก็กล้าที่เอาหลักฐานเท็จไปแจ้งให้กับเลขาธิการ UN อย่างกูเตเรสได้เห็นแบบนี้เองเนี่ยมันจะใช้คำไหนดีล่ะทีเนี้ยท่านผู้ชมครับรอวันวินาศได้เลยโถ่ท่านแก้วเจียท่านแก้วเจียเดี๋ยวจะพาไปดูหลักฐานเด็ดนี่แก้วเจียมาดูนี่ปากก็บอกว่าเคารพข้อตกลงการหยุดยิงอย่างเคร่งครัดกัมพูชาใช้ความอดทนอดกลั้นไทยละเมิดใส่ไว้งั้นมาดูนี่
อายุเหมือนเดิมกล้อง จับพึ่งหัน ขึ้นไป ขึ้นไปนั่นผมขึ้น ต่อคืนไปดิ
ข้างนอกโต๊ะข้างหน้าโต๊ะเลยเนี่ยโต๊ะ ต่อไปยืนห้องมือ
พี่น้องมูไอ้
โต๊ะข้างนอกโต๊ะมากระตู้อะไรนะเคลียร์นะ
ทหารเขมรท่านผู้ชมครับเดินออกจากฐานตัวเองนะครับข้ามมานี่อยู่ตีนปราสาทตาเมือนธมแล้วท่านผู้ชมครับเนี่ยมาด่าทหารไทยของเรานะฮะดูฮะเรากั้นรั้วเนี่ยไม่รู้กี่ชั้นนะตรงนั้นน่ะเราเองก็กำลังพัฒนาฐานอยู่ตรงนั้นนะท่านผู้ชมครับมันมาด่าเฉยเลยมึงทำตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัดยังไงเนี่ยไอ้แก้วเจียมาดูซิอดทนอดกลั้นว่าอย่างนั้นคำนี้เนี่ยไทยจะต้องพูดเว้ยอดทนอดกลั้นเนี่ยอดกับมึงมานานแล้วเขมรมันก็ยังคงละเมิดกฎการหยุดยิงอยู่วันยังค่ำแหละท่านผู้ชมครับมันไม่ได้สนกฎอะไรเลยละฮะซึ่งมันทำสวนทางกับคำพูดมันทั้งหมดเลยนะครับไล่มาตั้งแต่นู่นแหละฮุนเซนนะครับนายกฮุนมาเน็ตไล่เป็นชั้นๆชั้นๆลงมาเนี่ยจนมาถึงไอ้เจียเนี่ยฮะไอ้แก้วเจียโฆษกมาลีสัวเจียนตายอย่างเงี้ยมันพูดสวนทางกันหมดเลยท่านผู้ชมครับและเจตนามันก็ชัดเจนนะครับล่าสุดปากมันบอกว่ารักสันติท่านผู้ชมครับนี่มาดูนี่คูเลตใหม่พร้อมปะทะมากท่านผู้ชมครับดูครับเงาวิบเลยคูเลตมันท่านผู้ชมพร้อมขนาดนี้นะฮะมันบอกรักสันติท่านผู้ชมครับดูมันโอ้โหเขมรนี่อยากให้เปิดเร็วๆจริงๆขนอาวุธยุทโธปกรณ์ขนกำลังพลขึ้นหน้าแนวละเมิดหมดนะครับดูคูเลตมันสิเนี่ยท่านผู้ชมครับพร้อมปะทะอยู่แล้ว และอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยมันเป็นกันทั้งประเทศหรือเปล่าไม่แน่ใจท่านผู้ชมครับวันที่กันจอมพลังลงพื้นที่นะครับขนรถช็อกโกแลตไป14คันนี่มันเงียบกริบกันเลยทั้งหมู่บ้านไม่ยอมมาเกาะรั้วด่าไทยของเราอย่างที่เคยเห็นนะฮะแต่เมื่อวานนี้ครับวันที่29สิงหาคมปี2568ครับผู้ว่าราชการจังหวัดบันทายมีชัยท่านผู้ชมครับคุณคุ้นหน้าไหมคนที่ให้เงินแม่ลูกอ่อนกระเตงลูกไปรื้อรั้วไทยของเรานั้นจำได้ไหมท่านผู้ชมครับนายอุมเรียตีขออภัยครับนายอุมเรียตีฮะผู้ว่าราชการบันทายมีชัยได้นำคณะนักข่าวจากอาเซียนแล้วก็จากทางฝั่งของจีนนะฮะลงพื้นที่ไปดูบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วนะฮะท่านผู้ชมครับก็สเต็ปเดิมนะครับพร้อมกล่าวเท็จไทยของเราให้กับนักข่าวจากต่างประเทศได้ฟังท่านผู้ชมว่าทหารไทยของเราล้อมรั้วลวดหนามหีบเพลงเพื่อยึดพื้นที่และทำลายบ้านเรือนชาวกัมพูชานะครับหลายหลังคาเรือนว่าอย่างนั้นก็สเต็ปเดิมนะครับEP ก่อนนี่เป็นเฮงรัตนานะครับไปหลอกนักข่าวกลุ่มนี้แหละกลุ่มเดียวกันท่านผู้ชมครับบอกว่าระเบิดเนี่ยถูกยิงมาตรงอำเภอสำโรงนะฮะท่านผู้ชมครับห่างกันเป็นโยชน์เลยนะฮะมันก็คิดว่าเราเองนี่เป็นเหมือนมันละมั้งนะฮะเครื่องไม้เครื่องมือเรานี่ต้องบอกว่าพิกัดตกเราค่อนข้างแม่นนะครับไม่มีแฉลบออกไปนอกรัศมีนะในพื้นที่ทหารของเขมรอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ประชาชนเขมรไม่เคยเลยนะครับแต่มันก็ใส่ร้ายเรามาตลอดนะครับแหมเสียดายนะมันคาดกันกับพี่กันจอมพลังไปวันเดียวสาขนไป14คันแหมพลาดกันท่านผู้ชมครับเอาจริงแล้วผมก็เชื่อว่ามันทำไม่ได้เลยนะครับมันก็เสียภาพลักษณ์จริงแหละถ้าจะพูดแบบโลกสวยนะแต่ความรู้สึกผมตอนเนี้ยอยากจะยิงวิถีโค้งใส่หัวมันจริงๆปากเก่งท้าทายนี่ เป็นที่หนึ่งนะฮะ พอเขาเอาจริงก็ร้องท่านผู้ชมครับ ก็เช่นกันนะครับ ในเรื่องของการใช้สินค้าไทยนะครับ ปากก็บอกว่าจะไม่ใช้ไม่ใช้นะครับ กักตุนอาหารไทยเต็มหน้าแนวเลยครับ สำหรับเขมรท่านผู้ชมครับ อาหารไทยที่ขายดิบขายดีนะครับ ในหน้าแนวรบของเขมรก็ต้องบอกว่าเป็นปลากระป๋องท่านผู้ชมครับ ปลากระป๋องไทยนะครับ โอ้โห จกกันสนั่นหวั่นไหว จกกันทุกวันนะครับ บวกกับมาม่าด้วยนะฮะ ทำคอนเทนต์เผามาม่านะฮะท่านผู้ชมครับ แต่นี่